If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
เอาครับสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็อยู่กับผมไอติโซลติเช่นเคยนะ ก็เราก็อยู่กับ ADM เกมกันนะครับวันนี้อยู่กับไอ Jurassic Kingdom นะครับผมค่าย PG อ่ะก็นี้เป็นกลุ่มกลางแจ็คพอตนะก็จะเป็นการแจ้งเกมตามละช่วงเวลาตามละช่วงเวลาเฉยเกาะล่อกันมายามเช้าเลยนะครับผม7 ถึง 9 โมงนะก็ไอเนี่ย เราจะเล่นกันนะ ไดโนเสาร์นะครับผมมัน <coughs> เสียงแหบเลยกูก็ท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมก็จัดไป300นะ300พอ ไม่แคบจัดไปก่อน10หมุน5บาทนะครับผม ก็ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากนะใครยังไม่กดก็ฝากกดติดตามกด sub กดไลค์อะไรให้หมดให้เม็ดนะ มีอะไรกดให้เม็ดนะยกเว้นอัดไลค์นะ <laughs> ไป ยาวๆ ยาวหัวยาวไม่ใช่ยาวอะไรนะฮะดูดกูในยาวเลยตอนนี้โอเคมาแล้วหนึ่งคอมโบ บับเข้าไปหนึ่งทีมีวายด้วยเฮ้ยยิ้ม ได้แต่ยิ้มอย่างเดียวครับวายตอนนี้บับเข้าไปหนึ่งทีน้องหัวโปกบับเข้าไปโอ้โหเค เขาเรียกว่าเสียงดังฟังชัดเหลือเกินเวลาแตก39โอ้ได้อยู่ได้อยู่ <coughs> เบ็ด10หยอดไป เผื่อติดถ้าติดนี่พุ่งนิดนึงนะก็ยังดีนะครับผม300ปึ๊บ ลดก่อน น่าจะไม่มาดูทรง หลังความจังไรเทอร์โบ โอ้โห ดูทรงและน่าจะเงียบ ดูทรงและฮึบ เอาไปก็หัวจะปวดกู <coughs> บับบับ <coughs> โอ้โห มันช่างเงียบเหงาและวังเวงยังไม่มีดอกใหญ่กันโผล่มาเลยนะท่านผู้ชม ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย สวย ยา ไม่อยากพูดมากเลยเท่าไหร่ เจ็บคอ มาเถอะ กัดฟันนั้นกำหมัดเล็กน้อย73 72นับถอยหลังนะ วินาทีชีวิตนี้จะหมดหรือจะไปมาดูกัน50แล้วเคเอาไงดีวะปิด3เดี๋ยวท่านผู้ชม มาเถอะไว้เลยไว้เลยสวยมีวายช่องที่3บับเข้าไปน้องหัวโปกมาทุยน้องไดเฮดนะฮะ ตั้งเองลืมเอง โอ้โหนี่คือเสียงแบบไม่ไหวแล้วนะคือง่วงจัดนะ ปั่นหัวเช้าวันนี้บับเข้าไปดึงที่มาเธอแต่เคอย่าให้มันนานเกิน โอ้โห ไม่ขึ้นเลยนะวันนี้ ต้องใส่ดวงไม่สมพงษ์ เมื่อวานหยุดเล่นไปวันหนึ่งนะแต่มันงอน ปรับเข้าไปเหลือ2 บาทก่อนนะไม่สู้แล้วตอนนี้เหลือ12เลยนะ สักครู่นะฮะ ตกใจที่เสียงไม่เข้าอ่ะ OBS เป็นไรก็ไม่รู้นะไม่ขึ้นรูปเสียงมาให้ ตกใจหมด คิดว่าได้อัดใหม่อีกรอบสิ ต้องมันนั้นแหละต้องมันนั้นแหละบับเขาโอ้โหสวยดอกนี้7สวย74ทุย77บวก54นะฮะผมแล้วก็4 บาท ขึ้นโลอีกแล้วโอ้โหรอดตายไปวุดวิดโอเคขึ้นเถอะฟรีอ่ะไหนๆก็มา3ตัวแล้ว ตึบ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 โอเครู้เรื่องขอบพระคุณมากเพื่อน ที่ไม่ขึ้น bet บาทนะไม่ขึ้น bet สัก10 20 30นะครับผม เอา ไปต่อ bet 5เย้ บนหลุมนรกไปแล้วกูช่วงนี้ บับ ปิดก่อนนะหมดเดี๋ยวบานปลาย ไม่เงย โอ้โหพุทโธธัมโมสังโฆเอ้ย เพื่อนยากไดโนเพื่อนยาก ว่ายังไงว่ายังไง ไม่เอ้ยเด็กสีมาแล้วก็ตุบตับตับมาเถอะ scatter ไหนๆก็ โผล่มา3หน่วยแล้ว เยี่ยม โอ้โหวันนี้วันอะไรวะเนี่ยวันซวยแห่งชาติแล้วยังไงนะ ใส่ก็แตกมา2เกมได้ไงเกมนี้ก็น่าจะแบบเกลือ นวดกันยาวๆดูทรงนะ อะไรกันครับเนี่ยกลับมาเท่าเดิมเนี่ยจะเหลือ10 บาทแล้วเนี่ยปรับเข้าไป1ทีลดเหลือ2ก่อน ติด K แล้วอ๋อ ดูทรงละเบ็ดบาทช่วยชีวิตช่วยชีวิตที่เถิด4 บาทสุดท้ายกัดฟันเลยกู ตึงๆอะฮะมาลุ้นกันว่า4 บาทนี้นะครับผมมันจะได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม กูนี่กำหมัดแน่นเลยตอนนี้บับ เฮ้ยสวย เพิ่มมาหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มพูนเพิ่มพูนน้องได้เฮดกูต่อด้วยลูกเจมามีวายช่องที่เอาวายเฮียอะไรอะไรวันนี้แวบๆไม่ใช่วายเหรอเมื่อกี้อ๋อเงินเป็นทองนะ โอ้โหกูแค่แตกวายเนี่ยไม่ได้เชื่อม เฮ้ยได้อยู่ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่สวยสวยลูกไอ้เคโอ้โหแล้วมีวายด้วยสวยเลยแบบนี้บับเข้าไปน้องไดเฮดกูน้องโอ้โหบัตรจบโอ้ my god บับเข้าไปเต็มจอ204นะฮะมาแล้วท่านผู้ชม ดอกใหญ่โตมาโหลาละการตาละเฮ้ยแสงมันแรงทะแยงตาเหลือเกิน3 4 5เองเหรอ เฮ้ยกลับมาเท่าเดิมแล้ว กูปั้นใหม่อีกเยี่ยมจริงๆนะฮะอย่าให้วนลูปนรกขอร้องไปยาวๆไหลเหอะกูไว้เลยนะรอบนี้บับเข้าไปลูกเคมาสวยครับผมมีวายด้วยอึ๊บบับเข้าไปหนึ่งทีลูกเจแตกวายช่วงที่3ติดน้องไดเฮดบวกเลข10นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็โอ้โหคอมโบแบบนี้กำลังมันเลยมันมือมันมือมันมือพอไหมล่ะเพื่อน อีกสักดอกเถอะเอ้ยไดเฮดไดเฮดมา อย่างน้องหัวโปกโผล่มาดักหน้าก่อนแล้วดอกไดเฮดเต็มจอไป695นะครับผม มาเฉยโอเค กว่าจะมาได้นะ รอตะกูแหกปากเจ็บคอมาแล้วตอนนี้ อ่ะเบ็ด30ไปยอดปั๊บเข้าไปหนึ่งที แล้วก็บัฟเข้าไปหนึ่งทีลูกเคบัฟมีวายโอ้โหหลายบัฟซะเหลือเกิน เอฟเฟกต์เยอะกูอะ บอกเลย เล่นต้องใช้อารมณ์นะฮะผมไม่ได้ใช้อารมณ์ยังไม่แตก 2,600 แล้ว 2,600 แล้วเวลาขึ้นไวแล้วเกิดมันลดก็ลดอยู่งั้นเลยนะท่านผู้ชม รอดไปกู 2,000 อัพนี่ก็เริ่มเล่นง่ายแล้วเขายังชั่วแบบ สักลดไปสักเรียกว่าอะไรนะ เสี่ยงอัตราการเสี่ยงเม็ดตูดนะฮะลดไป 50% นะฮะ ครึ่งๆไงตอนนี้ครึ่งๆแล้ว 50-50 แล้วตอนนี้มา ถ้ามันมาดอกใหญ่นะครับเบ็ด50เนี่ยพุ่งขึ้นหมื่นนะแต่ถ้าไม่มีดอกใหญ่ก็ แล้วแต่เวรกรรม นะ ขอสัก 5K ก็พอถึงไหมเนี่ย ยังเพื่อนปาบเข้าไปแท็กซี่มาโอเครู้เรื่องเลยนะโอ้ย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดโอ้โหโอเคมาเรียงรายได้ลายล้อมแสงมาแรงทาแยงตาเหลือเกินลูกเจเต็มจอ 1,080 ต่อด้วยเคอีก 2,400 โอ้ my god ไหลเคนะครับผม เป็นพ่อค้าเคหรือเปล่าเพื่อน Very good 3,800นะฮะ ห้าปากเวอร์เลยไดโนเสาร์กูบอกอะไรเนี่ย 5K แล้วนะ ต่อไหม ได้มา3,800ใช่ไหม 10K ไหม ไหนๆก็คลิปก็ยาวแล้วให้มันยาวแบบยาวจัดๆไปเลย <laughs> เอาให้มันสุดเดี๋ยวทั้งทีนะฮะไหนๆขึ้น 5K ไม่ได้แล้วจาก10นะ จากหลัก10นะครับผมเกือบเม็ดเมื่อกี้เหลือ4บาทสุดท้ายพี่เอ้ยกลับมาได้ยังไงไม่ยังงงเลยกูเที่ยวได้อัดใหม่อันเนี้ย เกือบได้อัดคลิปใหม่อะนะ รอดเฉย สุดจริงๆ นี่คือรอบแรกเลยนะอันนี้เล่นรอบแรกเลยนะท่านผู้ชมเติมรอบแรก น้ำมันสุดนะ คือมันหลอกให้เราตายใจนะฮะคิดว่าหมดแล้วแน่นอนสรุปโผล่มาเฉยโอเคแล้วตอนนี้ หลังจากนี้เลยครับผมมาวัดดวงกันว่าจะมาต่อหรือเปล่านะฮะ <coughs> แอบแข็งเล็กน้อยนะตอนนี้ ฮึบ กูนี่ฮึบรอเลยมันเม้มเขาเรียกว่าเม้มปากอะเม้มปากอะตอนนี้ เจริญพรนะฮะ เฮ้ย เจมาไหลเลียง ช่วยกันเลียงหน่อยเพื่อนเอ้ยบาปเข้าไปหนึ่งทีนี่ก็จะหัวโปกกูจังหวะนี้เอ้ยคิวมาแทนเจเจมาแทนคิวเฉยจังหวะสลับสับขาลอกแล้วเอ้ยเจมาสวยงามมีวายด้วยเฮ้ยเพื่อน แล้วรัวรัวๆแตกน้อยแต่แตกนะ <coughs> คอนเซ็ปต์นี้ชัดเจนจริง <coughs> กินน้ำส้มเสียงแหบอีกนะกู <coughs> เฮ้ย ยัง 10K กูจะถึงไหมในชาตินี้เนี่ยเพื่อน <coughs> โอ้ คิว ไอ้บักคิว มึงมาหน่อยก็ไม่ได้นะช่องเดียวเองไม่คิดโอ้โห โอ้ my god จะบอกนะว่า อยู่ใน ความจังไรอีกแล้วนะ โอ้โห นี่เพลีย นี่เพลียเลย <coughs> แบบเข้าไปเรื่อยๆเรียงๆ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องยัง เยี่ยม 5,000แล้วเคเอ้ยเบ็ด50ยังสะเทือนจริงๆเฮ้ย ขึ้นลงๆอยู่แล้วว่ะเพื่อนนะ เวนรกเขาเรียกว่าเวนรกอันเนี้ย ต้องนวดให้มันนิ่มนะฮะ มันจะนิ่มมัน เริ่มจะนิ่มหมดเลยเพื่อน เม็ดกูว่าเม็ดไหมเพื่อน กูคิดว่ามา เทอร์โบรัว รัว วัดใจไปวัดใจไปดอกนี้ ไว้เถอะ bet 100ไปทีเผลอปาบเข้าไป bet 100 bet 100อิทธิฤทธิ์ bet 100กว่ามันต้องมาเนี่ยใช้ใจเล่นเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย เพราะมันเกลืออยู่นานนะผมถ้าไป bet 100มานี่น่าจะพุ่งพลาดนะดู เฮ้ยสวยวายมาแบบนี้อุ้ยเคมาบับเข้าไป 17,000 มันต้องมานานแหละครับท่านผู้ชมนี่แหละฮะยอดที่ถูกต้องการยอดแบบแท้ทรู บวกผสมผสานดวงกับการฟลุก 21K นะฮะรอบนี้โอเคจบสวยเลย300บวก 21K นั่นเองก็เป็นว่านะครับผม โบนัสรอบนี้ก็ค่อนข้างจะ นวดกันนานหน่อยนะฮะก็ไม่ถึงกับแย่แต่ว่านะมาดอกใหญ่ ก็เป็นว่าขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนไปแล้วผมบ๊ายบาย